วิธีซื้อทุเรียนนนท์นะครับ ซื้อยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สำเริงครับ โอ้โหพี่ทุเรียนนนท์นี่มันซื้อยากเลยพี่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้
ปริมาณมันน้อยตอนนี้เขาก็เลยต้องจองกันนิดหนึ่ง
ครับ อ่า
จองแล้วก็เอาดูจำนวน แล้วบางปีปริมาณเยอะบางทีปริมาณน้อย
ทุ ปี
บางคนก็จองไม่ได้ก็มี
ปี 67ออกกี่ลูกครับ
67 67เนี่ยที่สวนผมมีประมาณสัก300ลูกนะแล้วก็ทั้งจังหวัดนนท์มีอยู่ประมาณไม่น่าเกิน
อืม
3,000 ลูก
3,000 ลูก
ครับ
อืม
พอที่รู้นี่เพราะเรามีชมรมทุเรียนของจังหวัดนนท์อยู่เราจะมีสมาชิกเครือข่าย
ครับ
มีข้อมูลกันอยู่ครับ
แล้วทีเนี้ยสมมติผมอยากจะกินทุเรียนนนท์เนี่ยก็คืออยู่ๆเดินมาซื้อที่สวนไม่มีขายเลยเหรอพี่
คือช่วงที่เป็นผลผลิตเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดปริมาณมันไม่เยอะ
อืม
อาจจะไม่พอจากคนที่จอง
ครับ ตรงจุดไหนที่จะเริ่มจอง
จริงๆน่ะคนที่เข้ามาหรืออยู่ในเฟซในเพจอะไรทุกอย่างหรือรู้จักกันเนี่ยก็จะบอกกันล่วงหน้าไว้เลย
ครับ บอกว่าจะจองได้แล้วเปิดจองได้แล้ว
ปีหน้าเอา10ลูกนะปีหน้า 5ลูกไม่ต้องการใช้นะหรือบางทีเข้ามาใกล้ๆหมดหรือยังคือมันได้ทุกเวลาแต่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำมันก็จะบอกกันล่วงหน้าว่าตัดปีนี้แล้วก็ปีหน้าเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืม ปกติเดือนไหนพี่เดือนไหนที่เริ่มจองได้แหละ
มันจองได้ทั้งปีแหละเราก็จะจดข้อมูลไว้แต่ว่าช่วงผลผลิตเนี่ยก็ประมาณธันวามกราเนี่ยดอกจะเริ่มออกแล้วนี่ใกล้หนาวเนี่ย
อ๋อ ประมาณ อ๋อเริ่ม
ดอกเริ่มออก
ก็เดือนหน้าแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็
อ๋อ
ตอนนี้พอดอกเริ่มออกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ปริมาณอีกว่าเยอะไม่เยอะก็
ครับ อ๋อ
จะรู้ประมาณสักกุมภามีนาเนี่ยก็เริ่มเป็นลูกผลเล็กขึ้นมาแล้วผลผลิตจะเก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณพฤษภามิถุนาประมาณเมษาเนี่ยเรารู้แล้วทุเรียนเริ่มใหญ่เรารู้แล้วปริมาณมีเท่าไหร่อันนี้แน่นอนเลยว่าจำยอดเท่าไหร่
หรอแล้วก็คือเดินมาเลือกต้นนี้ว่าจะจองต้นนี้ต้นนี้หรือว่ายังไงพี่หรือว่า
ครับ ก็ ต้องมาดูก่อนผลผลิตมีต้นไหนแล้วก็คุยกันว่ามียอดเหลือไหม แล้วก็เราจะใช้กี่ลูกประมาณไหน
อ๋อ อ่า เห็นในภาพมาเลือกกันเลยมันเลือกตำแหน่งแล้วก็ใส่ชื่อเลยอย่างนี้เลยพี่
ครับครับบางทีแล้วก็ บางทีก็ ติดชื่อกันไว้บางทีก็
อย่างนั้นเลยเหรอ
จองเป็นต้นแล้วก็
อ๋อ
เขียนชื่อกันไว้ใครจองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นลูกเนี่ยเราก็อาจจะต้องฟิกหน่อยติดเยอะหน่อยเพราะ
ครับ อ๋อ
บางคนเอาลูกสองลูกเนี่ยแต่มันต้นมีเยอะก็ต้องแยกนะครับ
ครับ แล้วตั้งแต่ไหนตั้งแต่ที่เป็นดอกเลยเหรอฮะที่เขาเริ่มจองกันอ่ะ
ที่ การจองเนี่ยจองได้ตลอดครับหมายความว่าเรายอดเรามีอยู่แล้วสมมติว่า
อ๋อ
เรามีอยู่แล้วสมมติว่า 500ลูกนะ
อ่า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  ครับ
ปีนี้500ลูกเนี่ยแต่ว่าผลผลิตออกมาเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรให้เขาแล้วว่า500ลูกนี่มีของใครกี่ลูกกี่ลูกลูกเรามีชื่อลงชื่อไว้เขาเรียกว่าจองข้ามปีกันแหละ
อ๋อ แล้ววิธีการคิดเงินวิธีการคิดเห็นพี่บอกว่าแต่ก่อนลูกละ5,000
ครับ
5,000 5,000
ครับครับใช่ใช่ครับ
ทีนี้ยังไงครับตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
คือช่วงก่อนเนี่ยช่วงที่หลัง54มาเนี่ยประมาณ5ปีทุเรียนไม่มีผลผลิตเลยเพราะนั้นทุเรียนจึงมีความต้องการของลูกค้านี่มากสวนไหนที่มีผลผลิตลูกเนี่ยจึงเป็นราคาที่แพงมากก็กำหนดกันตามสมัยก่อนไม่ได้ชั่งกิโลก็ส่วนมากจะหมอนทองก็โลลูกละ
ลูกละ ครับ
5,000 ก้านยาวก็ขายเป็นลูกลูกละ 20,000 30,000 แล้วแต่ความสวยแล้วก็น้ำหนักนะ
สองสามหมื่นเลยครับ
ครับครับ
ก้านยาวเนี่ยนะ
แน่นอนครับแน่นอนครับก้านยาวแพงมากครับ
รอโอ้ก้านน้อยก้านยาวนนท์
คือที่สุดของจังหวัดนนท์และหรือเป็นที่สุดของทุเรียนความอร่อยคือก้านยาวนะครับ
อ่ะ อ๋อ
เขาจะหวานไม่มากกลมกล่อมแล้วก็มันมีครีม
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะครับนุ่มนวล
อืม
ครับจากที่เราเคยขายเป็นลูกพอหลังๆมาผลผลิตมันก็เริ่มเยอะมานิดหนึ่งเราก็เลยมาเกิดความไม่สมดุลกันว่าบางคนได้ลูกใหญ่ลูกเล็กแต่ราคาเท่ากันก็เลยเอามาหารเฉลี่ยเป็นกิโลไป
อ่า อืม
นะตอนนี้ใครมีอยากได้ ไม่แพงเราก็ซื้อเป็นโลโล2โลไอ้2โล3โลได้ถ้าอยากได้แพงๆลูกใหญ่ก็3
อ่า
4โล5โล
แล้วผม
ครับ
สงสัยนิดนึงอ่ะสมมุติว่าลูกหนึ่งมาตรฐานคือ3 โลใช่ไหมพี่ไอ้ลูกนี้2
ครับ
โลทำไมเขาไม่รอให้มัน3 โลแล้วค่อยตัดอ่ะ
ถ้าเขาใหญ่เต็มที่แล้วเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับมันเป็น
อ๋อมันไม่ใหญ่กว่านี้ละ
ไม่มี
เหรอ
ครับเพราะว่าเขารู้เลยประมาณตั้งเมษาเนี่ยเขาเต็มที่แล้ว
ก็ต้องตัดแล้ว อ่า อ่า
บางลูกก็มีภูเดียวเป็ดอะไรเขาอยู่ตรงนั้นเลยเขาใหญ่ไม่เต็มที่ไม่ใช่เหมือนคนที่โตไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ ไม่ต้องรอ ไปเรื่อยๆเอาไม่ใช่ก็คือมันสุดของมันแล้ว
จบครับตรงนั้นที่ว่าเหลือแต่เขาพัฒนาข้างในแล้ว
อ๋อแสดงว่าแต่ละออกมาเลยไม่เท่ากันแต่ละลูกแต่ละลูกอืม
นะ แต่ ใช่แล้วก็ บางต้นนี้ถ้ามีลูกน้อย
ครับ
ต้นใหญ่มีลูกน้อยลูกเขาจะใหญ่5 โล6โลเลยเพราะว่าเขามีน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงลูกเยอะแต่ถ้าบางต้นที่
อืม อืม อืม
มีลูกเยอะๆเลยลูกเขาจะย่อมลงมา
อืม
เพราะนั้นเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวคัดทุเรียนถ้าทุเรียนเรากลัวใหญ่มากเราก็ไว้ปริมาณให้เยอะนิดนึง
อ๋อ
เพื่อให้เขาแบ่ง
อ่า
อาหารกันไปไม่ใช่ไปกองที่ไหนที่เดียว
อ๋อนี่ก็คือถ้าจะกินทุเรียนนนท์
ครับ วิธีครับครับ
นะก็คือต้องจองไม่พอก็คือไม่ก็คือผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการ
ครับ ครับ ก็ครับดูที่ว่าไม่เพียงพอครับ
เนาะ อืม
ครับ
นะครับถ้าอยากกินก็ต้องจองล่วงหน้า
ครับปริมาณก็น้อย
นะครับ อ่า
นะแล้วก็เดี๋ยวนี้เรื่องการปลูกก็ลดพื้นที่เราน้อยลงแล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นที่อยู่อาศัยซะเยอะแล้วนนทบุรีมันแคบลงมา
โอเคถ้าเกิดใครอยากจะกินจะทานสวนทุเรียนนนท์แท้ๆนะครับของสวนยายละไมต้องติดต่อพี่สำเริงนะครับติดต่อที่ไหนนะครับ
ครับติดต่อในเพจ
ในเฟซ
ในเฟซในเพจก็ได้ครับ
ครับชื่ออะไรนะฮะชื่อสวน
สวนทุเรียนนนท์เยอรมัยครับ
อ๋อพิมพ์ภาษาไทยเลยฮะ
ภาษาไทยครับ
สวนทุเรียนนนท์ยายละไม
ยายละไมครับจริงๆพวกเราเนี่ยมันเป็นกลุ่มของเราเป็นแปลงใหญ่ของทุเรียนนนท์อยู่แล้วนะแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เป็นสปก.เราในเครือข่ายเรามีหลายสวนนะครับไม่เราถึงไม่ได้มีสวนผมสวนเดียวแต่ว่าเราก็มีเครือข่ายที่สามารถที่จะเชื่อมโยงในด้านผลผลิตในอำเภอเมืองในจังหวัดนนท์เนี่ยเรามีก็เรียกมีสมาชิกแทบทุกอำเภอ
ต้อง ครับ อ๋อ อ๋อ ได้ เห็นว่าพี่สำเริงเป็นประธานกลุ่มด้วยใช่ไหมฮะ
ประธานชมรมอนุรักษ์ฟื้นฟูทุเรียนของอำเภอเมืองนนท์นะครับ
ประธานชมรม อ๋อ
แล้วก็เป็นประธานสภาเกษตรกรของจังหวัดนนท์ด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นอยากกินสวนทุเรียนนนท์นี่ติดต่อพี่สำเริงได้
ครับ ได้ครับยินดีได้ครับ
นะ ถึงแม้ของพี่หมดสวนอื่นก็ยังมี <laughs>
ไม่ต้องกลัวครับเราบางทีเรามาจัดกิจกรรมกันเนี่ยเราก็ชวนมาทุกสวน
อ่า อ๋อ
บางคนของเรามีพันธุ์นี้แต่ลูกค้าอยากได้กินพันธุ์อื่นเราก็ติดต่อกันไปเพราะส่วนมากแต่ละสวนจะมีลูกค้าประจำกันอยู่แล้วเราก็ต้องไป
ครับ อืม อ่า
connection กันมาติดต่อมา
อ่า โอเคนะใครอยากกินทุเรียนนนท์นะครับติดต่อสวนพี่สำเริงหรือว่าจะสวนอื่นก็ได้นะครับในจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สำเริงนะครับ
ครับครับครับ
ใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางสวัสดีครับ